สวัสดีค่ะนักศึกษาคะวันนี้เราจะเรียนชิวหายตนะมูละนะคะยังอยู่ที่การหนึ่งเหมือนเดิมค่ะอุปทวาระนะคะอนุโลมนัยนะคะชิวหายตนะมูละเนี่ยค่ะเขาจะมีมูลีได้เท่าไหร่นับกันนะคะจากชิวหาแล้วก็ต่อไปข้างหน้ามีใครบ้างมีกายะรูปะ คันธา รสาโผฏฐพามนาธรรมา7มูลีค่ะ7มูลีเราจะตั้งกระดานเอาไว้ทั้งหมด4ช่องเนื่องจากว่า ถ้าหากชิวหาเป็นมูละนะคะ กายะเขาไปคู่กับกายะ เขาสามารถคู่กับชุด6ด้วยกันได้นะคะชิวหากายะคันธารสาโผฏฐพะก็อยู่ในชุด6ด้วยกัน กลุ่ม6ยังจำได้นะคะระฆังชกเคารพนะคะ คานะชิวหาเขามีบกพร่องแต่กายะคันธรสาโผฏฐพะไม่มีบกพร่องนะคะเขาสามารถเอามารวมกันได้ แล้วก็ชิวหาไปคู่กับรูปาชิวหาไปคู่กับมนาแล้วก็ชิวหาไปคู่กับธรรมา เรามาดูทีละคู่ก่อนค่ะ ถ้าชิวหามูละไปคู่กับกายะหรือคันธะหรือรสะหรือโผฏฐพะมูลีนะคะ อนุโลมปุจฉายัสสะชิวหายตนังอุปัชชติตัสสะกายายตนังอุปัชชติติ ชิวหายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใดกายายตนะก็กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม แล้วก็ตั้ง11 15 1 4ทุกครั้งค่ะการคิดทุกครั้งตั้ง11 15 1 4ชิวหากำลังเกิดก็ดูสิคะว่าโอกาสะเป็นหัวใจภูมิที่ชิวหามีได้ก็คือกามภูมิ11บุคคลต้องกำลังเกิดคนนี้ค่ะชิวหากำลังเกิดเพราะ มีได้นะคะและกำลังเกิด คนนี้ถามว่ากายายตนะกำลังเกิดหรือเปล่านะคะกายายตนะไม่มีบกพร่องก็ตอบว่าอามันตา หรือจะถามว่าชิวหากำลังเกิดคันธะกำลังเกิดด้วยไหมหรือรสะกำลังเกิดด้วยไหมโผฏฐัพพะกำลังเกิดด้วยไหมตอบอามันตาทั้งหมดนะคะ เมื่อได้อามันตาแล้ว องค์ธรรมค่ะ องค์ธรรม ปุถุชน4ผลเสกขะบุคคลเบื้องต่ำ2อย่าลืมสำนวนนะคะบกพร่องนี้ค่ะว่า ผู้นะคะไม่ใช่สิคะอันมีชิวหาเกิดได้นะคะซึ่งกำลังเกิดใน กามภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของ กามาวจระปฏิสนธิจิต10เจตสิก33กัมมชกละ37 ได้แล้วนะคะ แล้วเราลองดูค่ะว่าถ้าเป็นอนุโลมปุจฉาของชิวหามูละคู่กับรูปามูลีบ้าง ชิวหายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใดก็ดูว่าภูมิที่ชิวหาเกิดได้คือกามภูมิ11บุคคลที่กำลังเกิดค่ะ ชิวหายตนะกำลังเกิดนะ รูปากำลังเกิดด้วยหรือเปล่ารูปาไม่มีบกพร่องเพราะฉะนั้น ก็ตอบว่าอามันตาองค์ธรรมเหมือนกันเลยนะคะลอกค่ะลอกมาจากชุดนี้เลยค่ะ ดูต่อไปนะคะ ชิวหายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใดมนายตนะก็กำลังเกิดด้วยหรือเปล่าดูกามภูมิ11ใช่ไหมคะ ชิวหากำลังเกิดที่กาม11บุคคลนั้นกำลังเกิดนะคะ มนายตนะก็กำลังเกิดแก่บุคคลนี้ด้วยไหมมนาไม่มีบกพร่องนะคะตอบอามันตา ก็ลอกมาอีกเหมือนกันนะคะจะเห็นว่า ถ้าเราจับหลักได้สำคัญที่วิธีคิดอย่างเดียวก็จะง่ายเลยค่ะ แล้วถ้าชิวหาเป็นคู่กับธรรมาล่ะคะชิวหายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใด ตั้ง11 15 1 4เหมือนเดิมหาภูมิที่ชิวหาเกิดได้ค่ะกาม11บุคคลนั้นกำลังเกิดชิวหายตนะกำลังเกิด ธรรมายตนะก็กำลังเกิดแก่บุคคลนี้ด้วยไหมธรรมายตนะไม่มีบกพร่องก็เลยตอบว่าอามันตา องค์ธรรมก็เหมือนเดิมค่ะชุดเดียวกันสำนวนเดียวกันเป๊ะเลย ทีนี้ เรารู้แล้วว่ากฎนะคะกฎถ้าหากการหนึ่งอุปาทวาระ ถ้าหากว่าไม่ใช่อามันตาเป็นองค์ธรรมบทเดียวนะคะใช้สะอะอุ นะคะถ้าเป็นสองบทใช้สะสะอุแต่มีเงื่อนไขค่ะว่าองค์ธรรมสองบทจะต้องตัดวิภังคบาลีตัวแรกทิ้งถ้าหากว่า ในเดียวกันคืออนุโลมนัยด้วยกัน วิสัชนาเขาเป็นอามันตาเมื่อไหร่ก็จะต้องอยู่ในกฎเกณฑ์นี้ มาลองทดลองดูนะคะยังจำได้อยู่ไหม ชิวหามูละคู่กับกายมูลีค่ะถ้าเป็นปฏิโลมปุจฉายสะวาปนะกายายตนังอุปัชฌติตัสสะชิวหายตนังอุปัชฌติติหรือว่ากายายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใดชิวหายตนะก็กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม เราก็ตั้ง11 15 1 4นะ ภูมิที่ชิวหาเกิดได้คือกาม11บุคคลนั้นกำลังเกิดค่ะ ดูนะ กายายตนะกำลังเกิดนะชิวหายตนะก็กำลังเกิดแก่เขาไหมเนื่องจากชิวหายตนะเนี่ยค่ะ อยู่ในชุดอายตนะบกพร่อง4อายตนะนะคะจากขาโสตาคานาชิวหาชิวหาเขามีบกพร่องได้คือข้อ3ข้อ3นะ บกพร่องตามกรรมข้อ3ค่ะ กายายตนะกำลังเกิดแต่ชิวหายตนะไม่ใช่กำลังเกิดเพราะบกพร่องตามกรรม ส่วนสีดำๆนี้นะคะ กายายตนะก็กำลังเกิดชิวหายตนะก็กำลังเกิด เราก็จะได้วิภังคบาลีค่ะ ที่อยู่ในกรอบว่า ถูกผิดจะต้องใช้วิภังคบาลีว่าสะ อะ อุ ถ้าถูกถูกใช้ว่าสะ สะ อุ แต่เนื่องจากว่ามีข้อแม้ ถ้าหากว่าวิสัชนาของในเดียวกันของอีกปุจฉาหนึ่งเป็นอามันตา เราจะต้องตัดองค์ธรรมสองบทนะคะ วิภังคบาลีตัวแรกทิ้งไป เรามาลองดูนะคะ สะอะไรนะคะแต่งวิภังคบาลีกันก่อนค่ะถูกผิดสะ สันนิฐาน อะสังสยะ กลายเป็นสกายกานังอชิวหกานังอุปปัชชันตานัง ส่วนองค์ธรรมสองบทนะคะ สะสันนิฐานตัดทิ้งไปแล้วเหลือสะสังสยะค่ะ สะชิวหกานังอุปปัชชันตานัง ร้องว่าวิสัชนาสกายกานังอชิวหกานังอุปปัชชันตานังเตสังกายายตนังอุปปัชชติโนจะเตสังชิวหายตนังอุปปัชชติ สะชิวหกานังอุปปัชชันตานังเตสังกายายตนันจะอุปปัชชติชิวหายตนันจะอุปปัชชติ บุคคลที่มีกายะเกิดได้ชิวหาเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิดกายายตนะกำลังเกิดแต่ชิวหายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลที่มีชิวหาเกิดได้เหล่านั้นกำลังเกิด กายายตนะก็กำลังเกิดชิวหายตนะก็กำลังเกิดเราแค่ครั้งเดียวพอนะคะเราจะเน้นวิธีคิด นี้มาดูค่ะองค์ธรรมนะคะองค์ธรรม จะมีบกพร่องตามกรรม บกพร่องตามกรรม เขาไม่มีบกพร่องตามภูมิก็เหลือแต่ตามกรรมเท่านั้น ข้อ3นะคะคือทุหนึ่งสุหนึ่ง ผู้จะตายในระหว่าง ชิวหายังไม่เกิด ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของอเหตุกะปฏิสนธิจิต2เจตสิก10กรรมชกลาภ3ระวังนะคะกรรมชกลาภ3ก็มีกายภาวะวัตถุ ก็ไม่มีอายตนะบกพร่องอยู่ในนี้ห้ามลดจำนวนเขาเด็ดขาดค่ะ ส่วน2บทนะคะ2บทจะเหมือนกับข้างบนเลยค่ะลองเขียนอีกทีก็ได้นะคะ ปุถุชน4ผลเสกขะบุคคลเบื้องต่ำ2นะคะ อันมีชิวหาเกิดได้ ต้องพูดสำนวนบกพร่องด้วยห้ามลืม ซึ่งกำลังเกิดใน กามภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของกามาวจระปฏิสนธิจิต10เจตสิก33กัมมชกลับ37องค์ธรรมสองบทเหมือนกันเลยนะคะ ทุกครั้งเราต้องสังเกตนะคะว่าเขาจะเหมือนกัน แล้วดูต่อค่ะ ถ้าเป็นชิวหาคู่กับรูปา เราหาแล้วว่าวิสัชนาเขาได้อามันตานะ ตอนเป็นปฏิโลมปุจฉาค่ะ ยัสสวาปนะรูปายตนังอุปัชชติ ตัสสะชิวหายตนังอุปัชชติติ หรือว่ารูปายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใด ชิวหายตนะก็กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม นั่ง11 15 1 4เหมือนเดิมค่ะ รูปากำลังเกิดหาภูมิที่รูปาเกิดได้ค่ะ มีกาม11รูป15อสัน1บุคคลที่กำลังเกิดค่ะ รูปากำลังเกิดนะคะ ชิวหากำลังเกิดด้วยไหม ชิวหาอยู่ในชุดบกพร่องข้อ3ค่ะ แล้วก็ใส่ไปว่าข้อ3นะ ข้อ3รูปากำลังเกิด ชิวหาไม่ใช่กำลังเกิด บกพร่องตามกรรม แล้วดูค่ะว่าในรูปภูมิ15รูปากำลังเกิด ชิวหาไม่ใช่กำลังเกิด เพราะไม่มีชิวหาอยู่ในนี้ ในอสันค่ะ รูปากำลังเกิด ชิวหาไม่ใช่กำลังเกิด พอเห็นถูกผิดเยอะแยะอย่างนี้อย่าตกใจนะคะ ให้พูดไว้ในใจว่า ถูกผิดจะมีบกพร่องตามกรรม และบกพร่องตามภูมิ บกพร่องตามภูมิถ้าเอามารวมกันได้รวมกันเลย เราจะเห็นว่าปกตินะคะ รูปภูมิ15มักจะไปจับคู่กับกามภูมิ11ลองดูว่ากามภูมิ11จะเข้ากับเขาไหม กามภูมิ11คนนี้สีดำๆนี่ค่ะ รูปาก็กำลังเกิด ชิวหาก็กำลังเกิด เราก็เห็นว่าถูกผิดกับถูกถูกเข้ากันไม่ได้ แต่ว่า เขาเข้ากับ11ไม่ได้นะ เขาต้องหันไปหาอสันค่ะ ว่าพวกเดียวกันอยู่ในรูปภูมิด้วยกัน แปลว่าเข้ากันได้ถูกผิดเหมือนกัน อสันนะคะ อสันเมื่อมารวมกับรูป15กลายเป็นรูปภูมิ16เวลาที่เรารวมองค์ธรรมจะง่ายขึ้นนะคะ เมื่อ คิดอย่างนี้เสร็จปุ๊บ เรามาหาวิภังคบาลีกันค่ะ ถูกผิด เราใช้ว่า สะ อะ อุ ส่วนถูกถูก สะ สะ อุ ซึ่งเรารู้ตั้งแต่ข้างบนแล้วว่าถ้าหากว่าตอบอามันตาในปุจฉาหนึ่ง อีกปุจฉาหนึ่งจะต้องตัดวิภังคบาลีขององค์ธรรมสองบทตัวแรกทิ้งนะคะ สะต้องตัดทิ้ง และดูค่ะว่าเราแต่งได้ไหมวิภังคบาลี ถูกผิด สะอะไร สะสันนิฐาน อสังสยะ พอถูกก็จะเหลือแต่สะสังสยะ เพราะสะสันนิฐานถูกตัดทิ้งไปแล้ว กลายเป็นสะรูปกานังอชิวหกานังอุปปัชชันตานังเตสัง รูปายตนังอุปัชชติ โนจะเตสังชิวหายตนังอุปัชชติ องค์ธรรมสองบทค่ะ สะชิวหกานังอุปปัชชันตานังเตสัง รูปายตนันจะอุปัชชติ ชิวหายตนันจะอุปัชชติ ไม่ต้องแปลนะคะ เราจะมาหาองค์ธรรมกันเพื่อ ความคล่องนะคะ อยากให้นักศึกษาคล่องในการคิดมากกว่าค่ะ มาดูองค์ธรรม เราก็ต้องพูด มีทั้งบกพร่องตามกรรมและบกพร่องตามภูมิ บกพร่องตามกรรมก็คือข้อ3 ข้อ3นี้ไม่ต้องพูดแล้วนะคะ ดูตามนี้ แล้วดูบกพร่องตามภูมิ เราก็เห็นว่า รูป15กับอสัน1มารวมกันแล้วกลายเป็นรูป16 บุคคลที่กำลังเกิดในรูป16 คนในนี้มีอสันด้วยก็คือสุ1ส่วนในรูป15ก็คือติ1ผล3ซึ่งกำลังเกิดในรูปภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของ รูปาวจระปฏิสนธิจิต5เจตสิก35กัมมชกลาป4แล้วก็อย่าลืมชีแรกนะคะชีวิตนวกกลาปที่เกิดในขณะแรก องค์ธรรมสองบทค่ะ จะเหมือนกันกับตรงนี้เป๊ะเลยนะคะ ก็คือปุถุชน4ผลเสกขบุคคลเบื้องต่ำ2อันมีชิวหาเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมินะคะแล้วก็เรียกเหมือนกันด้วย จะไวนะคะจะยากตรงองค์ธรรมบทเดียวนะคะ แล้วถ้ามาดูชิวหาคู่กับมนาล่ะเราคิดอนุโลมปุจฉาแล้วคือตอบอมันตา ปฏิโลมปุจฉาค่ะยัสสวาปนะมนายตนังอุปัชชติตัสสะชิวหายตนังอุปัชชติติหรือว่ามนายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใด ชิวหายตนะก็กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม ตั้ง11 15 1 4ไว้นะคะมนายตนะกำลังเกิดภูมิที่มนาเกิดได้ก็คือกาม11รูป15อรูป4อสันไม่มีจิตนะคะ บุคคลที่กำลังเกิด ในจำนวนคนเหล่านี้ถามว่าชิวหายตนะกำลังเกิดหรือเปล่า ชิวหายตนะก็บกพร่องได้ก็คือข้อ3 ข้อ3 มนากำลังเกิดนะ ชิวหาไม่ใช่กำลังเกิดเพราะบกพร่องตามกรรม ส่วนในรูป15กับอรูป4มนากำลังเกิดชิวหาไม่ใช่กำลังเกิดเพราะไม่มีชิวหาให้เกิด ส่วนในกาม11ค่ะ มนาก็กำลังเกิด ชิวหาก็กำลังเกิด เมื่อเราเห็นถูกผิดให้พูดไว้เสมอเลยว่ามีบกพร่องตามกรรมและตามภูมิ ตามภูมิก็จะเห็นว่า รูปภูมิ15กับรูปภูมิ4สามารถมาพูดรวมกันได้ค่ะ เดี๋ยวดูว่าพูดรวมกันยังไงนะคะ เรามาแต่งวิภังคบาลีกันก่อนค่ะ ถูกผิด ใช้วิภังคบาลีว่า สะ อะ อุ ถูกถูกใช้ สะ สะ อุ ซึ่งเราบอกแล้วว่าถ้าอีกปุจฉาหนึ่งตอบอมันตา องค์ธรรมสองบทนะคะ ตัดวิภังคบาลีตัวแรกทิ้ง แล้วก็ต่อกันค่ะว่า ถูกผิดสสันนิษฐาน ถ้ามนาให้เปลี่ยนชื่อเป็นจิตค่ะ สจิตตกานัง อสังสยะ อชิวหกานัง อุปปชันตานัง องค์ธรรมสองบทนะคะ ก็จะเหลือแต่สสังสยะค่ะ สชิวหกานัง อุปปชันตานัง ตอบว่า วิสัชนาสจิตตกานัง อชิวหกานัง อุปปชันตานังเตสัง มนายตนังอุปปชติ โนจะเตสังชิวหายตนังอุปปชติ องค์ธรรมสองบทสชิวหกานังอุปปชันตานังเตสัง มนายตนังจะอุปปชติ ชิวหายตนังจะอุปปชติ แปลว่า บุคคลที่มีจิตเกิดได้ ชิวหาเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิด มนายตนะกำลังเกิด แต่ชิวหายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลที่มีชิวหาเกิดได้เหล่านั้นกำลังเกิด มนายตนะก็กำลังเกิด ชิวหายตนะก็กำลังเกิดนะคะ แล้วก็มีพูดบ้างสลับไม่พูดบ้างนะคะ ก็ให้นักศึกษาฝึกเอาไว้อะค่ะ มาดูองค์ธรรมค่ะ องค์ธรรมบทเดียว มีทั้งบกพร่องตามกรรมและตามภูมิ ตามกรรมก็คือข้อ3นะคะ ข้อ3ก็เหมือนเดิมนะคะ ลอกมา ส่วนตามภูมิค่ะ จะมีรูปภูมิ15 อรูปภูมิ4ค่ะ คนที่กำลังเกิด จะเห็นว่าในรูปภูมิ15กับรูปภูมิ4ค่ะ คนที่กำลังเกิดนะคะ เท่ากันเลยก็คือ ติปุ1ผล3ซึ่งกำลังเกิดในรูปภูมิอรูปภูมิที่เรียกว่านะคะ รูปภูมิมีปฏิสนธิจิต5อรูปภูมิมีปฏิสนธิจิต4รวมแล้วเรียกว่ามหคตะปฏิสนธิจิต9เจตสิก 35 กัมมชกลาป4ส่วนองค์ธรรมสองบทนะคะ เหมือนกันค่ะ ลอกมา เหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ ทั้งสำนวนทุกอย่าง มาดูคู่สุดท้ายค่ะ ชิวหายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใดธรรมายตนะก็กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม เราหาแล้วนะคะว่าตอบว่าอามันตา ปฏิโลมปุจฉาค่ะยัสสะวาปนะธรรมายตนะอุปัชชติ ตัสสะชิวหายตนะอุปัชชติติ หรือว่าธรรมายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใด ชิวหายตนะก็กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม ตั้ง 11 15 1 4 นะคะ ธรรมายตนะกำลังเกิดสบายค่ะ บุคคลทั้งหมดนะคะ ที่กำลังเกิดใน 31 ภูมิ ทั้งหมดเลยนะคะ ธรรมากำลังเกิด ในจำนวนนี้ชิวหากำลังเกิดหรือเปล่า ชิวหามีบกพร่องได้ก็คือข้อ 3 ข้อ 3 นะคะ ธรรมากำลังเกิดแต่ชิวหาไม่ใช่กำลังเกิด แล้วเรามาดูค่ะ เราพูดในใจทุกครั้งว่า จะต้องบทเดียวมักจะเป็นบกพร่องตามกรรมและตามภูมิ ตามกรรมมีแล้ว ตามภูมิมีหรือเปล่า ในรูปนะคะ 15 อสัน 1 อรูป 4 พวกนี้ไม่มีชิวหา เพราะฉะนั้นธรรมากำลังเกิด แต่ชิวหาไม่ใช่กำลังเกิด แต่ปัญหาก็คือทำไงดี เครื่องหมายเต็มไปหมดนะคะ บอกแล้วค่ะว่าถ้า 15 ปกติจะไปรวมกับ 11 ต้องดูก่อนว่า 11 เขาอยู่พวกเดียวกับเขาไหม ใน 11 นี้นะคะ ธรรมาก็กำลังเกิด ชิวหาก็กำลังเกิด เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเขาไม่เข้าพวกกัน รูป 15 ก็เลยต้องหันไปดูซิว่า แล้วอสันล่ะ เหมือนกับเขาไหม เหมือนกัน เอามารวมกันได้เป็นรูป 16 เมื่อรูป 16 มาเจอกับรูป 4 ปุ๊บ ก็มารวมได้อีก เดี๋ยวรวมยังไง คอยดูนะคะ ตอนนี้เรามาหาวิภังคบาลีก่อนนะคะว่า ถ้าองค์ธรรมบทเดียวแต่งวิภังคบาลีว่า สะ อะ อุ องค์ธรรมสองบทค่ะ สะ สะ อุ ซึ่งเรารู้แล้วว่าถ้าอีกในหนึ่งตอบว่าอามันตา เราจะต้องตัดวิภังคบาลีขององค์ธรรมสองบททิ้งนะคะ ตัวแรก สสันนิษฐานหายไปเหลือแต่สสังสยะ ลองแต่งกันนะคะ ถูกผิดก็เป็น ปกติจะต้องเป็นสัทธรรมกานังใช่ไหม แต่มีกฎว่าถ้าธรรมะอยู่กับใครนะคะ ต้องตัดทิ้ง ไม่ต้องใส่ เพราะว่าธรรมะเกิดได้กับทุกคนก็ไม่ต้องใส่มา จะเหลืออชิวหะกานัง อุปปชันตานัง สองบทก็เป็นสชิวหกานังอุปปชันตานัง แต่เราก็จะจำกฎว่าไม่ว่าธรรมาจะอยู่กับใครนะคะ บทเดียวหรือสองบทจะตัดธรรมาทิ้งทั้งหมดเลย ไม่ต้องสนใจว่าอีกปุจฉาหนึ่งตอบว่าอมันตาหรือเปล่า ไม่จำเป็น ถ้ามีธรรมามาปุ๊บตัดทิ้งได้เลยมันจะง่ายนะคะ ก็ร้องเป็นวิสัชนาอชิวหกานังอุปปชันตานังเตสังธรรมายตนังอุปปัชชติโนจะเตสังชิวหายตนังอุปปัชชติสชิวหกานังอุปปชันตานังเตสังธรรมายตนังจะอุปปัชชติชิวหายตนังจะอุปปัชชติแปลว่า ชิวหายตนะนะคะ บุคคลที่ชิวหาเกิดไม่ได้ขอโทษค่ะ บุคคลที่ชิวหาเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิดธรรมายตนะกำลังเกิด แต่ชิวหายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลที่มีชิวหาเกิดได้เหล่านั้นกำลังเกิดธรรมายตนะก็กำลังเกิด ชิวหายตนะก็กำลังเกิด ทีนี้องค์ธรรมค่ะ องค์ธรรมตามกรรม ตามกรรมเราก็รู้ว่าข้อ3นะคะ คุ้นแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ส่วนตามภูมินะคะ รูป 16 อรูป 4 กำลังเกิด คนต้องพูดรูป 16 ก่อนนะคะ ในนี้มีอสันก็มีสุ1ส่วนรูปกับอรูปคนเท่ากันก็คือติ1ผล3ซึ่งกำลังเกิดในรูปภูมิอรูปภูมินะคะ เราจะเห็นว่าได้มหคตะปฏิสนธิจิต9 เจตสิก35 กรรมชกลาป4มีอสันด้วยก็ชีวิตตนวกกลาปที่เกิดในขณะแรก และองค์ธรรม2บทค่ะ เหมือนกันค่ะ ลอกมาเลย ลอกมาเลย ถ้าเราชำนาญในการคิดนะคะ แล้วก็แม่นองค์ธรรมแล้วนะคะ ก็ต้องรักษา ต้องครองสติดีๆ เพราะบางทีเราจะหลุดตรงนี้หลุดตรงนั้น แต่สำคัญที่สุดคือวิธีคิดนะคะ ส่วนที่เหลือค่อยๆเก็บเอา ก็เป็นกำลังใจให้นักศึกษานะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะรวบ ก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะยากแล้วก็จะช้าตอนแรกค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สาธุค่ะ